สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลของเหรียญจอบใหญ่สองหน้า ของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรกันนะครับ เหรียญจอบใหญ่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปเต็มองค์ของหลวงพ่อขวัญ นี่นะครับ ด้านหน้า จะเป็นรูปเต็มองค์ของหลวงพ่อขวัญนะครับ จะมีคำว่าพระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์เห็นไหมครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นรูปเต็มองค์ของหลวงพ่อมาก วัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เหรียญเนี่ยจะออก เนื่องในงานผูกพัทธสีมาวัดบ้านไร่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ จะมีคำว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดเทพสิทธิการาม หรือวัดบ้านไร่เนี่ยครับ พศสองห้าหนึ่งแปด แล้วมีคำว่าหลวงพ่อมากนะครับ หลวงพ่อมากนะครับ ท่านก็จะเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อขำ วัดปักไม้ดำนะครับ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบครับ หลวงพ่อขวัญได้ขออนุญาต โยมแม่ไปศึกษาธรรมกับหลวงพ่อมากนะครับ ไปพร้อมกับพระครูสมจิตหรือหลวงพ่อจิตวัดวังแดงนะครับ อ่า ท่านอยู่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่า ในเดือนแปดเมื่อ เข้าพรรษาแล้วก็เรียนภาษาบาลี วิชามูลกระจาย จนถึงเดือนสี่นะครับ ปีต่อมาจึงกลับวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อขวัญจึงกลับวัดบ้านไร่เมื่อปี เมื่อปีสี่ เมื่อปีสองสี่แปดศูนย์นะครับ แล้วก็เมื่อครั้งที่หลวงพ่อมากครับมรณภาพลง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ ตรงกับแรมสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีฉลู เวลาประมาณ อ่า เที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับ หลวงพ่อมากก็มรณะ อ่า รวมอายุได้หนึ่งร้อยสองปีนะครับ หลวงพ่อขวัญท่านก็ อ่า ผู้เป็นศิษย์เอกอะเนาะ ก็ เป็นกรรมการฝ่ายสงฆ์นะครับ ก็ได้จัดงานศพของหลวงพ่อมากครับ จนเสร็จงานนะครับ พอหลังจากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญ เหรียญเนี้ยก็ได้จัดสร้างขึ้นนะครับ เพื่อบูชา บูชาครูอาจารย์นะครับ เนี่ยลักษณะก็จะเป็นเหรียญอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญ อ่า เขาเรียกเหรียญ จอบใหญ่สองหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อขวัญ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อมาก เหรียญนี้ ที่ผม ศึกษาดูนะครับ ที่ ที่เห็นเลยจะมีแค่เนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เนื้ออื่นไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะไม่สร้างเลยครับเนื้ออื่นครับน่าจะสร้างอยู่เนื้อเดียวนะครับ ลักษณะก็จะเป็นข้างๆก็จะเป็นคล้ายๆเกลียวเชือกนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อขวัญนั่งเต็มองค์ มีคำว่าพระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์นะครับฉายาท่าน ก็ลักษณะเหรียญก็ นะครับมีเส้น เส้นสายฝนนะครับตามตามเหรียญนะครับ ตอนนี้ท่านก็ ปีหนึ่งแปดก็หน้าท่านก็จะหนุ่มๆหน่อยนะครับ มีเส้น สายฝนนะครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่ง มีความคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นหลวงพ่อมากก็คือท่านอาจารย์ท่านนะครับหลวงพ่อมากวัด กลางบางแก้วนะครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็จะมีคำว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดเทพศิริการามพศสองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็มีคำว่าหลวงพ่อมากนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อมากนั่งเต็มองค์เหมือนกัน ข้อสังเกตอย่างที่ผมบอกครับมีสร้างเนื้อเดียวนะครับก็คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ปีลึกเหมือนกันนะครับ สร้างปีหนึ่งแปด ดูอีกเหรียญนะครับ นี่ครับ พอหลังจากที่เหรียญเขาสึกแล้วอ่ะ ก็จะมีรอยเปิดนะครับเห็นไหมครับเนื้อในก็จะเป็นทองแดง เป็นทองแดงรมดำนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ็คสามง่ามด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการอยากทราบ ข้อมูลของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร อยากให้ผมนำข้อมูลรุ่นไหน มาลง อยากรู้ประวัติหรือการสร้างก็แจ้งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม